ตี๋อ้วนชวนหิวมาแล้วค่ะ
รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่วงหลากหลายเมนูอร่อยกับง่วนสุน คุณผู้ชมครับวันนี้มาเดินเล่นห้างพารากอนนะครับร้านอาหารเยอะมากเลยแต่ว่าถูกแรงดึงดูดจากร้าน Spice Story นะครับทำเลที่นั่งน่านั่งมากๆเลยที่นี่มีเครื่องเทศหมดเลยนะฮะเยอะแยะแล้วผมก็นัดเชฟจอยมาด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เครื่องเทศมีเยอะเลย
เยอะเลยครับพี่
นะฮะจะทำอะไรมาซื้อที่นี่ได้
ได้ครับผม
เห็นบอกว่ามีเมนูอร่อยๆเยอะด้วยใช่ไหมครับ
อ่าเยอะครับผมที่แนะนำอันดับแรกก็คือก๋วยเตี๋ยวเป็ดครับผม
ครับผม
แล้วก็มีพระรามลงสงครับข้าวพระรามล้งสง
โอ อืม
แล้วก็เมนูใหม่ที่เราจะแนะนำก็คือกุ้งนึ่งมะนาวครับผม
อืมทำยากไหมฮะ
ครับผมไม่ยากครับผมพี่ตี๋อ้วนก็ทำได้ใครก็สามารถทำได้ครับ
จริงเหรอเชฟ
จริงครับผม
วันนี้ขอบคุณพี่จอนมากแนะนำเมนูทำง่ายให้ผมนะครับผมก็มีซอสผงปรุงนึ่งมะนาวนะครับให้พี่กลับไปใช้ด้วยนะฮะมอบให้หนึ่งกระเช้านะครับร้านนี้เปิดไปกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่ สิบโมงปิด สามทุ่มครับผม
นะฮะแวะมาทานได้มีเมนูอร่อยๆเลยจากพริกไทยตรามือที่หนึ่ง สนับสนุนโดยง่วนสุนพริกไทยตรามือที่หนึ่ง ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม สวัสดีครับคุณเจ
สวัสดีครับ
นะฮะนี่คือผู้จัดการดูแลร้านนากิยะนะฮะแหมร้านนี้ผมบอกตรงเลยว่าเข้ามาปุ๊บนี่มันเหมือนไปที่ประเทศญี่ปุ่นเลยนะ
ขอบคุณครับ
ที่ญี่ปุ่นมีไหมฮะ
มีครับเรามีห้าสาขาที่นู่นครับ
แล้วร้านนากิยะนี่ขายอะไรบ้างครับ
ครับหลักๆแล้วเราจะมีหม้อไฟครับผมเป็นเมนหลักของเราครับผมจะใช้ส่วนผสมที่เป็นของญี่ปุ่นแท้ๆเป็นเนื้อวัว
หม้อไฟ อ่า อืม อ๋อ
ครับผมลำไส้วัวด้วยอะไรพวกนี้ฮะครับผมนำเข้ามามันเป็นวัวขนดำ
อืม อ๋อเป็นวัวขนดำ
จะอยู่ทางตอนใต้แถวๆโอกินาวา
คือหม้อไฟเนี่ยที่สังเกตนะจะมีผักเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็นเป็นซุ้มขึ้นไปใช่ไหม
อิเมจิครับ
อิเมจิ
ครับผมจะให้ดูเหมือนภูเขาไฟฟูจิ
นอกจากหม้อไฟญี่ปุ่นแล้วอาหารอย่างอื่นมีอะไรบ้างครับ
มีครับเรามีของย่างครับที่เป็นเมนก็คือหม้อไฟกับของย่าง
ทีนี้ราคาล่ะมันจะสูงเหมือนญี่ปุ่นที่เราไปกินไหม
ราคา ไม่ครับผมราคาก็ราคาคนไทยนี่แหละครับก็จะของย่างไม้ละสามสิบบาท
เวลาเข้ามาเขาจะตะโกนว่า
อิราชัยมาเซ
อิราชัยมาเซคือยินดีต้อนรับแต่คนไทยวันนี้ฟังไม่ถูกนะทำไม่เสร็จแล้วถ้าเกิดกินเสร็จแล้วก็จะพูดว่า
ใช่ครับ อาริกาโตเซมัชิตะ
อะไรก็ต้องสมาถ้าเกิดมันขี้เกียจก็ใจมาแค่นี้พอนะฮะเขาจะพูดน้อยๆนะฮะก็คือเป็นการขอบคุณ
ใช่ครับ
ตอนนี้นะครับเราก็ให้พี่เจเนี่ยเขาจัดอาหารมาเป็นเขาเรียกว่าตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะมาทานเนี่ยบอกตรงๆเลยว่าอาหารเนี่ยมันเหมือนมาจากญี่ปุ่นแท้ๆทีนี้เนี่ยชื่อภาษาญี่ปุ่นบางทีเนี่ยถ้าเกิดคนไทยมากินอาจจะงงๆผมว่าไม่เป็นไรครับถ้าเกิดอยากจะกินชุดเนี่ยก็จำหน้าตาก็เรียกง่ายๆอย่างเงี้ยสลัดเขาก็สั่งให้คุณได้อย่างเงี้ยก็เป็นไก่ดิบนะฮะไก่ดิบกับไข่ส่วนนี้เป็นปลาไหลโลและนี่ครับหม้อไฟญี่ปุ่นเห็นไหมฮะประกอบไปด้วยไส้วัวนำเข้านะฮะแล้วก็ยังมีนี่ฮะรากไม้มีต้นกุ้ยช่ายแล้วข้างบนเป็นเต้าเจี้ยวเขาเรียกเต้าเจี้ยวเผ็ดของญี่ปุ่นนะฮะที่สำคัญนี่ผมชอบมากเลยมันก็เล็กกระทัดรัดดูสิเตาเขาก็อันนิดนึงหม้อไฟพอดีกันอันนี้เรียกว่านิกิมะสะโพกไก่ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นหมูบดและไก่บดจุ่มซอสของเขาเนี่ยซอสเทริกิ รสชาตินี่ญี่ปุ่นเลยอ่ะเดี๋ยวดูนะฮะวิธีการล้มผัก นี่ก็ต้องล้มผักแบบนี้ นี่ล้มให้เป็นดาวกระจายอย่างนี้นะฮะด้านในก็จะเป็นถั่วงอกมีกระหล่ำนะฮะแล้วก็เป็นดอกกุ้ยช่ายแล้วก็มีเป็นหมูก้อนนะฮะแล้วข้างล่างนี่ก็เป็นไส้วัวอย่างนี้สุกหรือยังต้องรออีกสักพักหนึ่งนะคราวนี้บางคนอาจจะไม่กล้ากินอันนี้ก็เรียกว่าไก่ดิบกับไข่แดงนะฮะชื่อของมันก็คือโทริยุเกะตีให้แตกคลุกให้เข้ากันทั้งหมดเลยปั้งนี่นะครับคลุกกับไก่ดิบเลยนะฮะเหมือนยำเลย เวลาทานถ้าเกิดจะทานเปล่าๆอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะจิ้มโชยุก็ได้แต่ผมว่าน่าจะลองทานอย่างนี้ดูก่อนยังไม่ต้องจิ้มอะไรนี่ นี่ดิบเลยนะนะ อืมหวานคือปกติทานอะไรดิบๆนะที่มันจะหวานมันจะเป็นเนื้อใช่ไหมแต่ไก่เนี่ยมันหวานเลยนะ หวานนุ่มลื่นแล้วก็หอมอันนี้เป็นกระบังลมวัวนะครับคุณผู้ชม ก็หนุบหนับหนุบหนับนะคือกินไปถ้าไม่รู้เนี่ยก็นึกว่าเนื้อวัวชั้นดีแต่จริงก็คือกระบังลมของวัวนะกลิ่นขึ้นจมูกเลยตอนนี้นะครับเริ่มสุกได้ที่แล้วอันนี้ต้องรอให้สุกนะครับถึงจะอร่อยก็อยากจะให้ลองน้ำซุปก่อน น้ำซุปนี่มันจะเรียกว่าเผ็ดคล่องคอคือมันเผ็ดนิดๆนะฮะแล้วก็มันก็ซดไปมันก็คล่องคอเหมือนกันผักกับกุ้ยช่ายเนี่ยมันทำให้น้ำซุปหวานขึ้นนะทีนี้ของนำเข้าไส้วัวอันนี้คนกลัวอ้วนก็ต้องขออภัยเพราะว่าไส้วัวที่ญี่ปุ่นเนี่ยวัวพันธุ์ขนดำเนี่ยเขาจะมีติดมันอยู่เห็นไหมโอ้ดูควันขึ้นเนี่ยเอานะ หนึ่งสองสาม เห็นบอกวันที่สิบเจ็ดเป็นวันเกิดร้านเหรอฮะ
ใช่ครับ ครบรอบสามขวบพอดีครับปีนี้
มีโปรโมชั่นอะไรไหม
ครับผมวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กับวันอาทิตย์ที่ สิบแปดนะเรามีโปรโมชั่นลดราคาหม้อไฟครึ่งราคา
โอ
ครั้บผมเชิญทุกท่านนะครับ
รีบมาเลยนะสิบเจ็ดแล้วลดครึ่งราคานะเอาละวันนี้ผมก็มีนะครับแก๊สบรรจุ
ครับผม
สิบห้า กิโลมอบให้ทางร้านไว้ใช้หนึ่งถังจากเวิลด์แก๊สนะครับแล้วก็มีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบให้ด้วยพี่สั่งแก๊สร้านไหนครับ
ที่สามัญรุ่งเจริญครับ
โอ้งานกันเดี๋ยวเราไปมอบโชคกันเลยอันนี้มอบไปก่อนนะครับ
ขอบคุณครับ
อาริกาโตโกเซมา
ครับ
ร้านนากิยะนะครับแนะนำว่าสั่งแก๊สร้านสามัญรุ่งเจริญนะครับสุขุมวิท สี่สิบสอง นะครับเราก็เลยมามอบจากเวิลด์แก๊สนะครับมอบให้ หนึ่งพัน บาทให้พี่ละเลยครับ
ขอบคุณครับ
ย่านไหนมีของอร่อย ของดี มีเอกลักษณ์ ส่งมาที่ตู้ปนสามสิบสามปนจยานนาวากรุงเทพ หนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์ รับทันที หนึ่งพัน บาทจาก World Gas ร่วมสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอยเสน่ห์ไทยแท้แม่พลอย ธูปหอมพลังทิพย์สองคำจำง่ายๆพลังทิพย์พลังทิพย์ พันท้ายนรสิงห์อร่อยคำไหนคำนั้น ช่วงรับให้ทันโชควิ่งชนคนโอโมตันปีห้าห้า สวัสดีครับพี่ราณีโอ้วันนี้มาไกลถึงจังหวัดขอนแก่นเลยนะครับคุณผู้ชมครับมาทีไรนี่ก็ต้องมาเยี่ยมร้านนี้พี่ราณีเนี่ยสวยเหมือนเดิม
สวัสดีค่ะ ปากหวานเหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้พี่ก็มีไข่กระทะเตรียมมาให้คุณตี๋อ้วนเหมือนกัน
เหรอครับร้านอะไรครับ
ร้านเอ็มโอดค่ะ อยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะ แต่ต้องจ่ายเงินเองนะคะ
อืม ฮะแต่ไม่เป็นไรครับกินไข่กระทะก็ดีช่วงนี้สมองผมเนี่ยคิดมุกอะไรไม่ค่อยออกเลยพี่
สมองต้องรับมุกบ่อยๆ คิดอะไรแล้วจะได้ไม่ตัน
อืม
วันนี้พี่มีหนึ่งมุกมาให้คุณตี๋อ้วนด้วยค่ะ รับให้ทันนะคะ
ได้เลยว่ามาเลยพี่
พยัญชนะไทยตัวไหนโง่ที่สุด
<laughs> คอควายมีเออ
ผิดค่ะกอไก่กระทอธง
ทำไมอะพี่
เพราะมันไม่มีหัวค่ะ
อ๋อเออกอไก่ทอทงไม่มีหัววันนี้เราก็มีนี่ครับผลิตภัณฑ์โบตันนะครับมอบให้พี่ราณีด้วยนะครับ
คุณค่ะ
เดี๋ยวเราไปที่ร้านเอมโอดเลย วันนี้ขอบคุณร้านเอ็มโอชมากนะครับอาหารเช้าอันดับหนึ่งของขอนแก่นคุณผู้ชมครับชิ้นส่วนที่ส่งเข้ามานะครับใครพลาดโอกาสไม่ต้องห่วงนะครับเขาจะนำไปสมทบจับในครั้งต่อไปนะครับใครอยากได้ซูซูกิสแมัชแล้วก็มือถือนะครับส่งมาแล้วกันนะครับและทองคำนะครับจะแจกกันในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกติกาหลังเบรกส่วนตอนนี้ผมอิ่มแล้วเอาไหมฮะ
เอาค่ะ
คนละเม็ดนะครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดยรับให้ทันโชควิ่งชนคนโอโมตันปีห้าห้า